สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ <coughs> อ่ะโดนๆจะได้มายางเลาะสวนพี่น้องนะครับ จะสังเกตเห็นว่าการปลูกพืชของขวัญใจชาวทุ่งกับยายแก้วแฟมิลี่เนี่ยจะปลูกปนกันในแถวเดียวนะครับ คือจะบ่ได้แยกแถวว่าแถวนี้หมักพร้าวเด้อแถวนี้ข่าเด้อแถวนี้หมักม่วงเด้อบ่ได้ปลูก เอ่อบ่ได้แยกนะครับ จะเห็นว่าว่างมองได้ใส่มองหัน ต้นหยังกะยา ใส่กันลงไปนะครับ ซึ่งจริงๆก็ดีดอกการผสมผสานนั่นก็คือเฮ็ดให้มีความหลากหลายนะครับไม่ใหญ่ไม่น้อยปนกันอยู่เฮ็ดคล้ายๆกับป่า แต่ว่าในแง่การผลิตหรือในแง่ คุณภาพนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่ะเอากล้องทางหลังก่อนเนาะนะครับ จะเห็นว่าต้นไม้มันซิ่งกันขึ้นพี่น้องนะครับ นะครับต้นไม้มันซิ่งกันขึ้นเพราะว่าเป็นหยังจังซิ่งกันขึ้นที่มันต้องการแสงแดด เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งบักสีดาต้นนี้นะครับ เบิ่งสีดาต้นนี้ถ้าหากปลูกแยกแต่มันนี่มันจะบ่เป็นจังซี่นะครับ นี่นี่พี่น้องเบิ่งต้น แทนที่มันจะตั้งตรงขึ้นทั้งฟ้ามันบ่ตั้งตรงพี่น้อง มันยาวจลาดจลาดจลาดออกมาทางนอกเลย เนื่องจากว่ามันบืนหาแสงเพราะว่าทางนี้ แสงถือบังเบิดนะครับพี่น้อง จะส่งผลเสียก็คือ เฮ็ดให้ต้นล่มง่ายนะครับ ถ้าในกรณีที่โฮมทึบคักๆนะครับ จะส่งผลต่อการติดหมากติดผลเนื่องจากว่า แสงบ่พอสังเคราะห์แสงบ่ได้เต็มที่นะครับพี่น้องนะครับ หรือการแข่งแย่งอาหารกันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ ก็เลยคิดว่าการปลูกแยกกันเนี่ยหรือจัดเป็นสัดเป็นส่วนนี่จะดีนะครับจะดีก็เช่นแถวนี้หรือโซนนี้อาจจะเป็นข่าโซนนี้เป็นพืชผักสวนครัวโซนนี้เป็นผลไม้รากไม้อย่างนี้นะนะครับน่าจะเป็นอย่างสั้นแต่อันนี้บ่แม่นนะครับ ว่าแต่ว่างใส่เข้าไปเลยอ่าพี่น้องเบิ่งมาเนี่ย นะครับต้นไม้ที่ใหญ่ซ่ากับต้นไม้ที่ใหญ่เร็วอยู่น้ำกันอันไหนเป็นอันไหนบ่เนี่ย เนี่ยเบิ่งหมักม่วง กับสะอมสะอมงำเบิดนะครับ เบิ่งคาพี่น้อง แต่ก่อนบ่หลาย อันนี้คือ พุทราจัมโบ้นะครับพุทราหมากกระทันใหญ่นะครับพี่น้องนะครับ ปลูกแต่ปีก่อนนี่นะครับได้สองปีแล้วนะครับ ปรากฏว่าโดนค่างำเอาเนื่องออกมานอกเลย โค้งออกมานอกโค้งออกมาหาแสง ถ้าบ่สันบ่รอดเพราะว่ามันเป็นกลไกการเอาตัวรอด ของพืชนะครับแม้แต่ละมุดนะครับพี่น้องนะ สังเกตถือค่างำเบิดเนี่ยนะครับหมากมัน อยู่ทางในมันจะบ่ติดนะครับเพราะว่ามันห่มมันจะมาอยู่แค่นอกๆนะ นะครับมันจะมาอยู่แค่นอกๆสินะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าจะให้ดีก็คือต้องมีการจัดโซนหรือการแบ่งโซนของต้นของพืชจะดีที่สุด นะครับบ่แม่นผสมผสานมูลนิเล่แบบนี้เนาะอ่ะ เดี๋ยวคงจะได้จัดระเบียบใหม่ละต่อไปนี่นะครับพี่น้องสังเกตเห็นมาแล้วนะครับ สมควรจะได้มากก็บ่ได้หรือเป็นจะได้หลายก็บ่ได้จังซี่นะ นะครับเบิ่งเลยก็ส่วนหนึ่งก็คือ เกิดจากการที่มันซิดกันเกินไปนะครับ มันซิดมันนั่นนั่นกันเกินไปแทนที่จะได้มากก็บ่ได้เนาะนะครับ หรือมันติดหมากขึ้นมาแล้วล้นทิมก็มี อันนี้ มันทัดล้นบ่ให้ล้นแล้ว นะครับ ถ้าเป็นโซนละมุดก็คือละมุดเป็นแถวของละมุดไปเลยคาก็เป็นแถวของคาไปเลยก็มีการตัดแต่งดีๆก็กับบ่มีปัญหาเนาะ คืออันนี้มันปนกัน นะครับว่าจะว่างใส่กันเลยแบบผสมผสานก็คือผสมจริงๆจักอันใดเป็นอันใดนะครับพี่น้อง พริกขนาดก็ยังอุตส่าห์เป็นหมากให้อยู่ด้วยเนี่ย <laughs> ขนาดปนกัน เอาส่งผลเสียอีกต่อมาก็คือเมื่อต้นมันเนื่องแล้วมันจะล่มนะครับพี่น้องล่ม ยากแก่การดูแลหรือเฮ็ดให้ บ่ยืนนะต้นไม้บ่ยืน นะพี่น้องนะมือ ถ้าเป็นกล้วยก็น่าจะอยู่โซนของกล้วยไปสร้างสินะ แต่ว่า ใจแก้วกับเสาทุ่งใส่กันเลยเนื่องจากว่าเน้นความผสมผสานความหลากหลาย อ่าข่าเนี่ยที่กี้ก็บ่มีกี่ลำกี่ต้นดอกแต่ว่าเมื่อมันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันแง่พี่น้องนะ สังเกตเงาละมุดละมุดตัวนี้ก็เลย หนึ่งว่าพี่ซะหนึ่งใส่แดดนะครับ อีกอย่างหนึ่งต้นใด ที่บ่ได้ใช้ประโยชน์จริงๆก็ควรจะเอาออกเนาะนี่คือจังซี่ คงสิบ่มีใครกินเนาะดอกมะฮุ่งนี่นะครับ ก็ควรจะตัดออกตัดแต่งใหม่ ปรับสภาพดีๆเนาะนะครับ แทนที่บางต้นเขาจะได้กินหมากก็บ่ได้กิน นะเห็นบ่นี่จักงอจักงงไปโค้งหาแสง นะครับโค้งหาแสง นะ ก็ควรจะจัดจัดระเบียบใหม่เนาะเดี๋ยวจะล่องอยู่ดอกพี่น้องนะครับ นะครับจะจัดเป็นส้นเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเพื่อจะเอาไม้อันนี้ ยืนต้นมาปลูกน้ำพวกย่างเนาะซับไป ไม้นะเขาบ่ได้หวังหยังก็คงจะไปเรื่อยๆแต่ไม้ที่เป็น พืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นอาหารของเขาเนี่ยเขาจะต้อง เฮ็ดจะได้ให้มันได้กินเนาะ นะครับ เห็นไหมพี่น้อง มะพร้าวจริงๆมันก็จะขึ้นอยู่ถ้ากล้วยงำมันนะครับ เดี๋ยวจะมีเวลาก็คงจะได้มาตัดออกคือนี่คือกล้วยซึ่งนี่ก็บ่ได้ใช้ประโยชน์นั่นแหละก็ต้องตัดออกเลยนี่ นี่จังซี่บ่ควรจะให้มีอีก เดี๋ยวเขาจะใช้ถุงจะง่ายออกแล้วเอาต้นย่างมาปลูกแทนเนาะ คือมันบ่ได้จัดเป็นสัดเป็นส่วนครับปล่อยให้มันงำกันอยู่สิเลย นี่ จักอะไรเป็นอะไรมุนนี่เลย นะพาพี่น้องเลาะอีกจังหน่อย ครับพี่น้องผสมผสานแบบนี้ก็บ่ไหวเนาะ <laughs> มันบ่เป็นสัดเป็นส่วนเพิ่นนะ นะครับบ่ได้กินก็ควรจะตัดลงนะสะอมนะครับเดี๋ยวให้แตกใหม่ เดี๋ยวหน้าหนาวนี่นะครับฝน สีอ้วยๆเนี่ยจะจะมีการบูรณะอีกเทื่อนึง นะครับเพราะว่าช่วงว่าปลูกกับปลูกเลยเนาะ จักอะไรเป็นอะไรนะครับไอ้เจ้าข้านี่ก็บ่คิดว่าสิใหญ่เร็วปานนี้ แต่กี้ก็มีบ่กี่ลำ บัดเนี่ยบักง่ายนึงเดี๋ยวคงจะได้แบ่งออกเนี่ย คงจะได้แยกออกเนี่ยเนาะเอาผู้ใดจะได้เอาไปปลูกกับมาเด้อพี่น้องเด้อ ขุดปันกันไปปลูกซะบ่เนี่ยหลายโพแล้วค่าเนี่ย นะครับ ยายแก้วมัด ตัดแต่งกิ่งสะอมบอกเพื่อบ่ให้มันบังแดดนะแล้วจะค่อยปรับปรุงไปเนาะนะครับ มะพร้าวก็คงสิเริ่มใหญ่แล้วล่ะนะ ตัดออกเลยนะครับ มัน ผสมผสานกับผสมผสานโพดนะครับ อ่ะนี่ละมุด นะครับจริงๆจะดกกว่านี้เยอะแต่เนื่องจากว่ามันห่มจัด นะครับห่มหลายโพดนะครับ หมากก็เลยบ่เท่าไหร่นะครับเนี่ย ก็เท่าที่เห็นเนาะ เดี๋ยวจะได้มาบูรณะใหม่นะครับจัดเป็นกิจลักษณะนะครับพืชที่ อ่าบ่เป็นแต่อยู่น้ำมูกะสิบ่ให้อยู่น้ำมูสิแยกโซนแบ่งโซนออกเนาะนะครับ คือถ้าเป็นไปได้ก็ไม้ยืนต้นเขาคงจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ พวกพืชผักสมุนไพรต่างๆก็คงจะย้ายโซนใหม่ ครับพูดทางพูดบ่ทันเฮ็ดหยังพอปานใดนะครับคงจะคงจะต้องย้ายออกไป จัดเป็นสัดเป็นส่วนนะครับเบิ่งแล้วปนกันหลายแล้ว บ่เป็นผลดีพอปานใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่าข้อสำคัญก็คือผลผลิตบ่บ่คุ้มบ่พอสิได้นะครับ เดี๋ยวมาหกตึงหลายอยู่ดอกหลายหลายแต่เขามาทางในแต่คุณภาพบ่เท่าใด ก็จะต้องจัดว่างผังใหม่นะครับสำหรับสวนเฮา นะครับ ถ้าเป็นมะพร้าวก็รอบในกันนะจะมะพร้าวทั้งเบิด ตะไคร้นะครับก็คงจะ บ่ให้ขึ้นสูงไปกว่านี้คงควรจะมีการตัดลง นี่อาจารย์นี่ไม่พอได้กินเนี่ยปลูกเปลืองดินเปลืองปุ๋ยซื่อๆ ก็คงจะเอาออกเนาะ บริหารจัดการไม่บ่เนี่ย นะครับโอ้บ่ไหวมุนโพด <laughs> มั่วโพด ผสมผสานกับผสมผสานเกิน <laughs> ไปโพดเนาะพี่น้องเนาะบ่ไหวนะครับแทนที่จะได้มากได้ผล บังกันงำกันอยู่ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันงำกันมัน บ่พอสิ ได้อยู่ได้กินดอกควรจะ น้อยๆแต่ว่าเต็มไปด้วยคุณภาพเดี๋ยวมันใครเด้หลายเดี๋ยวบ่ได้เรื่องได้เล่าเนี่ยมันบ่เป็นท่าปานใดพี่น้องเปลืองเนาะ คือคนหลายคือกันคนหลายแล้วช่วยกันเฮ็ดเวียกนี่โอเค คนเป็นเศร้าเฮ็ดเวียกสองคนนอกนั้นไม่ได้กินซื่อๆนี่ก็บ่ปานใด <laughs> มาเปรียบเทียบเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวคงจะได้จัด แบ่งโซนใหม่อ่ะเดี๋ยวยายแก้วแฟมิลี่จะได้มา ค่อยๆแยกค่อยๆแบ่งออกจัดโซนไปนะครับ แรกๆมันบ่มีหยังก็เลยเน้นปลูกไปก่อน จะได้ก็เอาไปก่อนจะได้ก็ใส่ต่ำเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาแก้ไขที่หลังมาท่านนี่มูนี่ ดอกไม้จริงๆก็บ่ได้ปลูกหรอกว่ามันเกิดเอง มีปลูกแต่ที่แรกนั่นละ ต่อไปมันก็ เม็ดมันหล่นลงมามันก็งอกเองเกิดเองแต่ก็ ใครอยู่ดอกมันอยู่เพราะมัน เอาคลิปนี้คงจะเท่านี้ก็น้องพี่น้องเนาะนะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ มื้อนี้ว่างมีโอกาสได้มาเลาะหัวเลาะสวนก็เลยเห็นสภาพจังซี่ ก็เลยให้พี่น้องเบิ่งท่านใดที่คิดอยากจะปลูกผสมผสาน ก็ควรจัดการวางผังให้ดีๆอย่ามั่วคือเศร้าทุ่งเด้อบัดนี้ <laughs> มุนเอเล่ได้จักอะไรเป็นอะไรนะครับแทนที่จะ อ่า ได้อยู่ได้กินบางเทื่อก็ บ่ให้ผลผลิตเท่าที่ควรก็มีเปลืองปุ๋ยซื่อๆนะครับเอาคลิปนี้พอกันเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ